สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ที่ใดมีน้ำที่นั่นมีชีวิต นี่เป็นสมมุติฐานของนักวิทยาศาสตร์ ความรู้สึกของผมและของคนส่วนใหญ่ก็คงจะเหมือนกัน เวลาที่เราเห็นน้ำเรารู้สึกสดชื่นสวยงาม วันนี้ผมจึงอยากจะพูดเรื่องของน้ำตก ทั้งนี้เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่ส่งนะเรื่องราวของน้ำตกมาให้ผมอ่านสั้นๆ แต่ก็น่ารักผมก็ไปคิดต่อนะเรื่องนั้นมีชื่อเรื่องว่าทำไมน้ำตกถึงสวย น่าคิดไหมครับ เรามองดูน้ำตกทั่วๆไปเราก็เห็นโอ้มันสวย แต่เราไม่เคยถามว่าทำไมมันถึงสวยนะครับนะเขาก็สร้างเรื่องขึ้นมาว่าพ่อลูกก็คุยกัน พ่อถามลูกสาวว่าลูกนะทำไมน้ำตกถึงสวย ลูกก็ตอบว่าก็เพราะมันเป็นน้ำตก พ่อก็บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น มันต้องมีเหตุผลสินะครับนะลูกก็ทำหน้าตาแบบงงๆคิดไม่ทัน พ่อก็เลยบอกว่าลูกเอ๋ยน้ำตกสวย เพราะว่าน้ำตกมันไหลจากที่สูงลงมาข้างล่าง และมันไม่เก็บน้ำไว้กับตัวเอง มีเท่าไหร่มันก็ปล่อยน้ำลงมาข้างล่าง เราทราบดีว่านะพ่อกำลังพูดถึงเรื่องของความไม่เห็นแก่ตัวนะครับนะเป็นการเปรียบเทียบถึงชีวิตของคน ต้องการที่จะสอนลูกทางอ้อมว่าลูกเอ๋ยถ้าหากว่าลูกไม่เห็นแก่ตัว เป็นคนที่มีนะจิตใจเอื้ออาทรเผื่อแผ่แบ่งปัน ลูกก็จะเป็นคนสวย เป็นคนมีเสน่ห์นะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวที่ผมเก็บเอามาคิดต่อ เพราะว่าสามารถที่จะทำให้พิจารณาได้ถึงว่าการเกิดเป็นน้ำตกนะมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เอ่อเป็นธรรมชาติก็ว่าได้นะครับ น้ำจากที่สูงก็ไหลลงมายังที่ต่ำมีแอ่งนะครับ แล้วก็ในเวลาเดียวกันที่นั่นอาจจะมีตาน้ำในเวลาเดียวกันรอบๆบริเวณนั้นอาจจะมีป่าที่อุดมสมบูรณ์นะที่คอยเก็บน้ำไว้และก็คายน้ำนะครับ เมื่อถึงเวลาของมัน ก็ทำให้เห็นถึงธรรมชาติอันนี้ ว่าชีวิตของคนเนี่ยนะครับมีเรื่องของธรรมชาตินะครับ หมายถึงพระเป็นเจ้าได้เตรียมแต่ละคนไว้แล้ว นะครับคนเราก็จะไม่เหมือนกัน เหมือนอย่างที่ น้ำตกมันก็จะมีสามประเภทใหญ่ๆ นะครับ น้ำตกชนิดที่หนึ่งก็คือเป็นน้ำตกที่ใหญ่ นะมันเป็นเหมือนกับหน้าผานะครับที่เป็นหินแกรนิตอย่างเนี้ยนะครับก็จะเห็นแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มาก แล้วก็แน่นอนว่าเนื่องจากเป็นหินแกรนิตนะสีของน้ำที่ตาของเรามองเห็นก็จะเป็นสีดำมัน นะครับอย่างเช่นน้ำตกแม่ยะ น้ำตกวชิระธานนะครับน้ำตกคลองลานนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรเป็นต้น น้ำตกชนิดที่สอง นะครับก็ นะ มีหินปูน นะครับขนาดกลางขนาดเล็ก นะครับนะเพราะฉะนั้นสีของมันจะเป็นสีอมเขียวคล้ายหยก นะครับเพราะมีแคลเซียม นะแล้วก็นะก็จะมีหลายชั้นลดหลั่นกันลงมานะมีความอ่อนช้อยสวยงามอย่างเช่นน้ำตกไซโยกน้ำตกเอราวัณในจังหวัดกาญจนบุรี นะ ประเภทที่สาม ก็คือน้ำตกนะที่เกิดในบริเวณที่มีหินทราย สีก็จะเป็นสีส้มแดง นะครับมีพื้นที่เป็นเหมือนกับราบและก็กว้างเป็นลานหินเป็นหลุมหินนะน้ำไหลวนนะเพราะเป็นโพรงนะครับ อย่างเช่นน้ำตกตาดโตนของจังหวัดชัยภูมิเป็นต้น เพราะฉะนั้นคนเรา ก็มีธรรมชาติที่แตกต่างกัน แต่ทุกคนก็เป็นน้ำตกได้ ผมอยากจะสรุปว่า นะครับขอให้เราเป็นน้ำตกที่สวยงาม ไม่เก็บน้ำไว้กับตัวเอง แต่ว่าส่งลงไป นะครับยังที่ต่างๆตามลำดับชั้นของมัน นะครับผมกำลังอยากจะ โน้มนำความคิดของทุกคน ให้พยายามรักษาธรรมชาติเป็นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือต้อง รักษาคนดี ไว้ในสังคม พยายามเป็นคนที่ เห็นความดีของคนแล้วชื่นชม นะเป็นกำลังใจให้กับเขา นะครับชีวิตของเราแต่ละคน ก็จะเป็นเหมือนกับน้ำตก นะที่สวยงาม นะครับเราสวยงามได้เพราะเราได้รับ นะครับมาแล้วเราก็ส่งต่อไป นะครับในคนรุ่นต่างๆที่มาสัมผัสในชีวิตของเรา ขอให้ท่านทุกคนจงได้รับความเจริญก้าวหน้าในชีวิตครับ